สวัสดีครับ Excel ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการลบข้อมูลนะครับและก็การล้างข้อมูลนะครับ ข้อมูลนะครับที่เราใส่ลงไปนะครับในแผ่นงานนะครับ ตัวอย่างเช่นข้อความตัวเลขหรือว่าวันที่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานใช่ไหมครับ เราก็กดลบข้อมูลนะครับ โดยกดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ เพื่อลบเนื้อหาทิ้งได้นะครับ แต่ถ้ามีการจัดรูปแบบข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ มีการใส่สีข้อความ มีการใส่สีพื้นนะครับ มีการใส่เส้นขอบนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีการจัดรูปแบบตัวเลขนะครับ ซึ่งการที่เรากด delete นั้นนะครับ จะลบเฉพาะเนื้อหาในเซลล์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะมีรูปแบบนะครับที่ยังคงค้างอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราป้อนข้อมูลลงไปนะครับ ก็จะใช้รูปแบบเดิมที่เคยจัดเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลบทั้งหมดนะครับ หรือว่าลบบางอย่าง เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งนะครับ ในปุ่ม clear นะครับ หรือว่าล้างได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมต้องการนะครับที่จะล้างนะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็ให้เราเลือกเซลล์นะครับที่จะลบ หลังจากนั้นก็ไปที่แท็บ Home นะครับ หรือว่าแท็บหน้าแรกนะครับ และก็ให้เราไปหารูปยางลบนะครับ ซึ่งจะเขียนว่า clear หรือว่าล้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองคลิกนะครับ clear all นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการล้างทั้งหมด ผลที่ได้นะครับ ก็จะลบข้อความของเราพร้อมกับรูปแบบการจัดข้อมูลของเราด้วยนะครับ อันนี้คือ clear all นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเลือกเซลล์ที่จะลบนะครับ แล้วก็ลองเลือกนะครับ clear format ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นการล้างรูปแบบ แต่ว่าข้อความนั้นก็ยังคงอยู่นะครับ ต่อมาเราเลือกเซลล์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลือกที่ clear หรือว่าล้างนะครับ แล้วก็เราเลือกเป็น clear content นะครับ ก็จะเป็นการล้างนะครับ content หรือว่าเนื้อหาของเรานะครับ แต่ว่ารูปแบบก็ยังคงอยู่นะครับ เอ หนึ่ง ก็จะหายไปนะครับ ต่อมานะครับ เราลองเลือกที่ clear กรณีที่เซลล์ของเรานะมีคอมเมนต์อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเลือก clear comment ล้างข้อคิดเห็นได้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มี ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการสร้างลิงก์นะครับ
เราสามารถที่จะเลือกนะครับที่จะ remove นะครับ hyperlink ได้นะครับอลอง remove นะครับก็จะลบ hyperlink ของเราได้นะครับ อันนี้นะก็เป็นเทคนิคนะครับของการลบข้อมูลและก็ล้างข้อมูลนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะคงจะเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับในการจัดการข้อมูลนะครับโดย Excel หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ